สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเมากับ multi effect
multi อะไรเรามัน เอฟเฟกต์ก้อนเอาตอนนี้มันเป็น multi
<laughs> ก็ multi ก็มัน multi effect ไงถูกแล้ว multi คืออะไร
<laughs> หลายก้อน
เอฟเฟกคืออะไร ก็คือก้อนเอฟเฟก
<laughs>
ก็มีก้อนเอฟเฟกหลายก้อน ถูกก็ถูกไหม
ครับแต่เราจะมารีวิวก้อนเดียว
อันนี้เราจะมาอยู่กับก้อนเดียว Walrus Audio กับก้อนที่เรียกได้ว่าเป็นก้อนก้อน iconic ของแบรนด์เขาเลย
จูเลีย
Julia เราสามารถสังเกตได้เห็นว่าการ paint ก้อนก้อนของเขานี่มีนัยยะสำคัญ
อ่าในยะอะไร
มีนัยยะแอบแฝงอยู่เนี่ย
คราวที่แล้วเรารีวิวอะไรนะม้าติดยา
ม้าติดโคเคน
เอออ่าแล้วคราวนี้เป็น
เราอันนี้เป็นเป็นเงือกสาวที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเพื่อที่จะมากระชากเงินจากกระเป๋าตังค์คุณ คุณต้องระวังตัวให้ดีก่อนที่จะฟังฟังเสียงจากคลิปนี้
<laughs>
ผมเตือนคุณแล้วนะ ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ปิดคลิปไม่ดีนะฮะ ก้อน Julia คืออะไร ก้อน Julia คือคอรัส
ครับ
กับ vibrato ในก้อนเดียว
อ่าแต่หลักๆมันคือคอรัส
แต่ว่า อ่าแต่หลักๆมันคือคอรัส
วิบราโตเป็นแค่ option เสริม
อ่าใช่ประมาณนั้นว่าคุณสามารถที่จะใช้งานมันเป็นเป็นไวเป็น vibrato ก็ได้
อ่า
แต่ขณะเดียวกันอันนี้ก็ยังมีการปรับที่หลากหลายอยู่สำหรับ Julia ก็อย่างที่บอกไปมันคือคอรัสคอรัสที่ที่หน้าตาค่อนข้างเรียบง่ายมาดูการ control ของเรากันก่อน
ครับผม
มี rate มี rate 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 ก็คือความความถี่ของการของการ
การกระชากสัญญาณ
การแกว่งการแกว่งของ pitch depth ก็คือว่าช่องว่างช่องว่างระหว่างระหว่างของการของ
หัวกับท้ายของการเขย่า
ของการเขย่ามันก็ไม่
rate คือความเร็วใช่ไหม
rate คือความเร็ว depth แบบมันคือความลึกของเสียงอะว่ามันแบบมันจะมีการที่มันลงมันแบบ
อ่า ใช่ มันขึ้นลงเท่าไหร่
มันเหวี่ยงเหวี่ยงขนาดเหวี่ยงขนาดไหนในความเร็วนั้น
อ่าเหวี่ยงเท่าไหร่
ส่วน lag ส่วน lag ก็คือความความเร็วภายในการดีดการดีดกลับให้เป็นเสียงปกติอะไรประมาณนั้น
อืม
อันนี้
ถ้า lag น้อยมันก็จะไม่ดีด
อ่ะใช่ประมาณนั้น
อ่า
แล้วก็มี L มี แอล เอฟ โอ ก็คือ
เป็นญาติกับ ยู เอฟ โอ
เออใช่ สามารถพาคุณพาคุณไปนอกโลกได้
ทุยอ่ะ แอล เอฟ โอ ย่อมาจากอะไร Low Pass Filter Accelerator Low Profile Low Fuck
อ่ะ low low frequency oscillator ก็คือเหมือนกับว่า เอาง่ายๆมันคือการยิงสัญญาณ wave อะแหละ
อ่า
ว่าเฮ้ยเออคุณอยากจะให้สัญญาณ wave เนี่ยคุณมีลักมีลักษณะในการที่มันเหมือนกับ sine wave ที่ฟังแล้ว smooth หู หรือว่าจะเป็นแบบเป็น triangle wave ที่ฟังแล้วมันแบบ
ที่ว่าแล้วมันกระตุกจิตกระชากใจ
มันจะแหลมแหลมหูกระตุกจิตกระชากใจนิดนึงนั่นแหละ
<laughs> โอเค
ธรรมะธรรมะที่แท้จริงไม่มีคำว่าปลอบใจนะครับ
<laughs> อาจารย์เอตัวเอง
D-C-V อันนี้ก็คือการเลือกที่ว่าคุณจะเป็นเหมือนเป็นคล้ายการปรับโหมดนั่นแหละ
D ก็คือ อ่า D ก็คือมาทางนี้ใช่ไหม dry
อ่า dry
อ่า
ตรงกลางคือ chorus ขวาคือ vibrato เออเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าไอการที่เสียงมันจะจะ
อ่าก็คือ
modulate เนี่ย มันจะจะเร็วขนาดไหน
ก็คือ wet dry อะแหละแต่ใช่
จะมาก จะมากเยอะขนาดไหน ถ้ายิ่งถ้ายิ่งมากมันยิ่งมันยิ่งไปเยอะเดี๋ยวจะลองฟังกันดูแล้วกัน
อ่า
control ง่ายๆประมาณนี้ control ง่ายๆไฟสองด้าน
แล้วมีสองไฟสองด้าน
อันนี้คือ on off
อ่า
อันนี้คือ on off อันนี้คือการดู rate ว่า rate เร็ว อ่ะสมมติผมหมุนให้ดูเลย สมมติว่าผมปรับ rate สุด
อ่า
ก็จะซอยยับเลย
ก็คือช่วยเป็นตัวช่วยแบบเราดูว่าเฮ้ยมันกระพริบขนาดไหนเราหมุนไปแค่ไหน
ใช่
เข้าใจคิดนะ
ใช่ถ้าเกิด ถ้า rate น้อยก็จะอย่างนี้ซึ่งปกติคือคือคอรัสทั่วไป
อ่า
ถ้าเราจะรู้ก็ต้องต้องเล่นไง
นี่ไงก็ มันก็จะไปตามไฟเห็นไหมก็คุณหมุน rate เห็นป่ะมันก็จะกระพริบตามเสียงเขย่ามันก็จะเขย่าตามไฟ
เงี้ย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 
เออเข้าใจคิดก็คือแบบมันเข้าใจคิดตรงที่ว่าเวลาเราเล่นอยู่บน stage เนี่ย
อืม
มึงจะมาแบบเฮ้ยกูลองหมุนคอรัสหน่อยระหว่างเพลง
ก็กูไม่รู้ไง
มันทำไม่ได้ไงใช่ไหมกูไม่รู้ว่ามันจะหมุนไปแล้วเร็วแค่ไหนมึงจะมาแบบ
คือกูไม่รู้ไงว่ามันจะหมุนอะไร แต่อันเนี้ย
sound check กลางเพลงไม่ได้อ่าคุณก็ปิดเสียงเออปิดเสียงแล้วคุณก็แบบเอ้ยเพลงมันไปเท่าไหร่
เราสามารถเห็นได้เลย
tempo ไปเท่าไหร่วะคุณหมุนแล้วว่าอ๋อ tempo ไปเร็วเออต้องใช้เท่านี้หรืออะไรประมาณนี้อ่าก็คุณก็คือปิดไว้อะ
ประมาณนี้แล้วเปิด ประมาณนั้น
mute ไว้เออ
อ่าแล้วก็หมุนเอาประมาณนั้นก็เป็นก็เป็นไอเดียก็เป็นไอเดียในการสร้างที่ดีของเขา
แล้วหมุนเอาว่ามันไปแค่ไหน Setup ก็คือ Strandberg เนี่ยโมอย่างที่รู้กันอยู่อะไรวะเขารู้กันเปล่าวะ
เขารู้เขารู้กันหมดแล้ว แต่พูดแต่พูดอีกทีแล้วกันเร็วๆเร็วๆอ่า
อ่าก็เป็น Pegasus Sentient แล้วก็เข้าไปใน Quad Cortex ก็เป็นจำลองไอ้กัปตันอ่าเป็น Morgan
SW ห้าสิบ
ใช่ครับจำลอง Morgan แล้วก็แค่นั้นแหละ ก็มี plate reverb นิดหน่อยให้มันฟังไพเราะช่ำๆหน่อยอ่าแล้วก็ไอ้นี่เป็นไม่ได้ต่อเข้าข้างหน้านะครับไอ้นี่ต่อเป็น
ช่ำๆ อืม
send return เข้าไปหลัง
อืม
preamp ก่อน cabinet
อืม
อืมก็คือ setup ให้มันสมจริงที่สุด
อ่าโอเค ประมาณนั้น
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองฟัง dry อ่าไม่ใช่ dry signal เขาเรียกว่าอะไรนะ reference signal
ฟัง reference เสียงไปก่อน
ครับ โอเคประมาณนี้
มาเราจะลอง reference ที่ทุกอย่างเที่ยง และเป็นโหมด sine wave
อ่าครับ มันเล่นกับ single coil มันจะเพราะอ่ะมันหวานหน่อยหวานดีตามสไตล์ Walrus
ต้องบอกว่า เพราะมันเป็นเป็นคอรัสคอรัสไม่ว่าจะทำแบรนด์ไหนก็หวานนะ
มันแล้วแต่บางบางแบรนด์มันทำคอรัสค่อนข้าง
ค่อนข้างหวาน
dry dry คือฟังแล้วมันจะรู้สึกโหวงอ่ะ
อืม อืมใช่ใช่แต่ว่าด้วยการ
อ่า มันจะไม่ฉ่ำ
แต่ด้วยการที่แบบเออไม่ว่ายังไงก็ตามคือเอฟเฟกต์คอรัสอ่ะคือชื่อว่าคอรัส
คือคอรัสอ่ะมันเพิ่มความหวาน
เออใส่ยังไงก็หวาน
แต่ว่า Character ของคอรัสบางตัว
อ่า มันจะมีความแบบที่มัน
มันจะมีความ dry ความหวานไม่เท่ากันแล้วแต่แบรนด์ใช่แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างออกหวานหวานหวานที่
น้อยกันใช่ แต่ถ้า หวานมาก สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งของ Walrus ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามคือทำเอฟเฟกต์ให้เสียงจูนง่าย
อืม
และเสียงและเสียงที่จูนง่ายหนึ่งหนึ่งในนั้นคือเสียงหวานๆอย่างนี้แหละมันจูนง่ายดี
ใส่น้ำตาลเยอะ
ใส่น้ำตาลด้วยก็ใส่กดเสร็จปุ๊บเบาหวานเบาหวานแดกตัดขาทันที <laughs> ราคาก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ knob แต่ละ knob แล้วว่ามันมันกวาด range ได้กว้างขนาดไหน
อืม
มาที่มาดูที่นี่แล้วกันที่ตรง D C V แล้วกันว่า
D C V ก็คือ wet dry ชนิด wet dry แล้วก็ไปถึง
อ่า
vibrato
อ่าใช่ว่ามันแบบว่ามันได้กว้างกันไปถึงขนาดไหนในการปรับโหมดตัวนี้
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มที่ dry ก่อนแล้วกัน dry เลย
ก็คือ dry ก็คือแห้งสัญญาณกีตาร์เดี่ยวๆไปเลย dry
ใช่ ผสมกันครึ่งๆ
อืม
เดี๋ยวลองไปที่ตรงกลางซึ่งก็คือโหมดคอรัสแล้วกัน
ครับ อืมก็คือเป็นสัญญาณคอรัสล้วนๆ
ใช่ ก็มีลักษณะความเป็นคอความเราจะได้ยินความเป็นคอรัสเสียงที่เป็นผสานจากเสียง low pitch กับ high pitch จากสัญญาณเดิมมากขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะไปเป็นคอรัสผสมกับไวกับ vibrato แล้วกัน มันเหมือนนะว่าพอเรายิ่งปรับมันมากขึ้นเรื่อยๆ จนมันเป็นไวเป็น vibrato เนี่ย หางเสียงมันยิ่งส่ายมากขึ้น ก็เหมือนกับเวลาเราแบบเขย่าสายอะไรเงี้ย
ต้องต้องเข้าใจว่า vibrato มันคืออะไร
เออ มันคือ
vibrato มันคือ การเคลื่อนที่ของ pitch
อ่า
chorus คือการประสานของการเคลื่อนที่ของ
อ่าใช่ใช่
pitch พูดง่ายๆก็คือถ้า dry เนี่ยมันจะมาแต่สัญญาณหลัก
อ่า
ใช่ไหมสัญญาณกีตาร์คิดว่าสัญญาณกีตาร์มาอย่างนี้มีคอรัสมาด้วยพอไปที่โหมดคอรัสเนี่ยมันก็จะมีเสียงประสานของคอรัส
อ่า อ่า อ่า
มันก็มาทั้งทั้งสัญญาณหลักทั้งคอรัสไอ้ทั้งเออทั้ง
อ่าใช่
pitch
อ่า ใช่
ใช่แต่พอไปถึง vibrato เนี่ยมันจะเหลือแต่
แต่เหลือแต่หางคือการการเขย่า
การเขย่าใช่ก็คือเสียงหลักมันหายไปหมดเลยแล้วเหลือแต่
อ่า คือเสียงคือเสียงหลัก
เหลือแต่แบบเสียงจาก
ใช่
line effect มาล้วนๆอ่ะอ่า
ใช่ get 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 จนสุดท้ายเราลองบิดสุดเป็น vibrato ดู อ่า ก็จะเห็นแต่การแบบ
เห็นป่ะก็จะไม่มีเสียงเสียงกลางมาเลยจะแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ใช่ ใช่ ก็คือ
จะเหลือต้องบอกว่ามันเหลือแต่เสียงกลาง
อืม
คือคือคอรัสวิธีการทำงานของมันว่ามันไม่ใช่ประสานแค่ทีเดียว
อืม
มันประสานหลายๆทีเลยมันเลยกลายเป็นเสียงแบบว่องว่องหวานหวาน
อ่าใช่
หลายรอบพุ่งพร้อมกันเข้ามามันเหมือนกับแบบ pre-delay เข้ามาพร้อมกันหมดเลยหลายๆเสียงว่า
อืม อืม
จึ๊กอย่างงี้
อืม ใช่
อ่าแต่พอทีเนี้ยเราไอ้ตัดไอ้ตรงที่มันซอยย่อยๆออกไปทั้งหมดแล้วเหลือแต่ไอ้สัญญาณหลักๆที่มันทำหน้าที่เขย่า
อืม
แล้วก็ไอ้สัญญาณตรงกลางเข้ามา
อืม
แค่นี้เองมันก็จะเลยกลายเป็นแบบ vibrato
อืม โอเค ไหนๆ เราอยู่ที่โหมดนี้ที่ปรับสุดแล้ว เดี๋ยวเราลองเป็น toggle นี่แล้วกัน
ได้ครับ L
เดี๋ยวเราลองที่โหมด sine wave ก่อนแล้วกัน
ก็ลองลองสับเลย
โอเค อืม
มันต่างตรงไหน
ฟังออกไหม ออกอยู่แล้วแหละ
เหมือนจะออกแต่ต้องลองสับกันหลายๆรอบดูเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น neck เดี๋ยวเปลี่ยน
อ่าลองอีกที อ่า ลองอีกที
<laughs> โอเคมา
อ่า
เงี้ยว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 เฮียอะไรไป
คือความแกว่งมันเหมือนว่ามันคือความแกว่งระหว่างที่คุณจะเลือกแกว่งแบบ
ใช่
smooth หรือคุณจะแกว่งแบบ
จะแกว่งกระชากอ่ะ
แกว่งแบบกระชากกันนั่นเอง
ใช่พอ triangle มันก็แบบจากต่ำสู่สูงอย่างเดียวเลยอะ
อืมใช่
แต่ในขณะที่เป็นโหมดธรรมดามันจะแบบค่อยๆ slope อ่ะเออ
มันจะแบบ มันจะ smooth วู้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 แต่อันนี้มันจะโป๊ะเป้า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 ประมาณนั้น
บอกว่าเออ รู้สึกเหมือนเป็นปิงปองอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บแปะเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้น ซึ่งโดยซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวนะ ค่อนข้างเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างชอบโหมด ชอบโหมด triangle มากกว่า
อืมมีความสุดทางดี
มัน แล้วถ้ามันเป็นเป็นคอรัสล่ะ
ฟังหางเสียง อ่า
ใช่
มันจะเหมือนไปสุดมากขึ้นก็คือกระชากแหละกระชากมันจะแบบ
อืม
ดึงจนสุดอ่ะ
อ่าใช่ประมาณนั้น ประมาณนั้นก็ขึ้นขึ้นอยู่กับคุณคนชอบว่าชอบแบบไหน
อืม ฮะ
สุดท้ายเราก็จะมาลองกันที่ knob สาม knob บนกัน ซึ่งเป็น knob knob สำคัญเลยแหละ
อืม
เดี๋ยวเราจะปรับให้มันเป็นกึ่งกึ่งเป็นไวเป็น vibrato ซะหน่อยแล้วกันให้มันมีความแบบแกว่งๆฉ่ำๆให้มันฟังง่ายหน่อย
ชุ่มชุ่มฉ่ำฉ่ำแกว่งแกว่งอ่า โอเค
ประมาณนี้
เริ่มจาก rate ก่อนเลยไหม
หรือหรือหรือว่าจะเอาน้อยกว่านี้หน่อยไหม
น้อยกว่านี้หน่อย ขายความเป็นคอรัสให้มันหน่อย
อืม
<laughs> vibrato แม่งเหมือนเหมือนแบบมึงเป็นโหมดเสริมเพราะมึงมีทุกก้อนไอ้
เออใช่ เราปรับ rate ต่ำสุดก่อน ปิดทิ้งเลยกูปิดทิ้งก็ไม่ค่อยต่างอ่ะฟังฟังไม่รู้เรื่องอ่ะฟังไม่ออกอ่ะ
เออ ตามตามไฟมันอะบางทีแบบเราเห็นไฟแบบกูรู้ล่วงหน้าเลยว่าเสียงมันจะมาแค่ไหน
เออ ใช่ใช่
ขอเล่นอะไรแผลงๆเลย
ได้เลย เอาเลย
เมายา
เนี่ยอันนี้คือความสนุกของการแบบมีก้อนมีก้อนพวกพวกพวก modulation อ่ะ
ใช่ modulation ที่มันดึงแบบดึงนิสัยของการกระชากกระตุกของมันได้ที่ทำให้มันกระตุกจิตกระชากใจ
เออ เออมันไปมันแบบเฮ้ยเออกูอยากกูอยากจะทำทำทำหนึ่งขั้นขอบเขตของของ
อืม
sound design ก็ไปได้อ่ะ
ใช่ใช่คือคือต้องเข้าใจว่า modulation ปกติเนี่ยเราปรับ
มันจะสนุก
rate ปรับ depth เนี่ย การแกว่งของสัญญาณมันคือเขาเรียกว่ามัน constant constant ก็คือว่าจาก ขึ้นลงมันจะลากไปในความเร็วเท่าเดิม
อืมใช่
แต่การที่มี แอล เอฟ โอ เนี่ยมันสามารถลากแบบ <laughs> อย่างนี้ได้ไงเข้าใจว่า
ใช่ ใช่มันก็เลยแบบ
ไม่งั้น
sound มันก็เลยมีความแตกต่างสนุก
ใช่ไม่งั้นถ้าคุณใช้แบบคอรัสธรรมดา ซี อี Boss ซี อี บ้าคอแต่มันก็จะมันก็จะเท่าเดิมของมันไปเรื่อยๆมัน
แล้วแต่เงี้ยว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 
เออแต่อันนี้มันจะแบบแต่อันนี้บอกพอคุณคุณเปิด แอล เอฟ โอ ปุ๊บก็
เออสนุกมันก็จะมีความสนุกของมัน
เออมันก็จะมีแบบ ความเร็วในการกระชากได้คือสัญญาณมันจะไม่ได้
ใช่
constant ตลอดเวลา
แต่ขณะเดียวกัน มันดูเหมือนเป็น sound เป็น sound design ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆมันใช้ง่ายมาก
มันใช้งานได้มันใช้ในเพลงก็ได้มันไม่แบบเออ
ใช้งานได้ซึ่งเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปขยายความเพิ่มตอนสรุปแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเราปรับ rate เอาไว้ประมาณ นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราปรับ rate ไว้ประมาณนี้แล้วกัน
เปลี่ยนไปที่โหมดเก่าเดี๋ยวขายไม่ออก
ครับ ที่หมดก็ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลอง ลองปิด depth กันดู
นะ
ไป
ก็แบบ
คือหางคือหางเสียงหางเสียงมันจะนิ่งหางเสียง
หางนิ่งๆเลย หางเสียงหางเสียง <laughs> หางเสียง
คือหางเสียงจะมีความนิ่งจะมันจะแบบเราเราจะไม่สัมผัสได้ถึงความแกว่งของมัน
<laughs>
แต่ขณะเดียวกันอ่ะเราลองเปิดสัก สิบโมงแล้วกันมา แกว่งเริ่มมาแล้ว
เริ่มมีความลึก
เวลาแกว่งมันเริ่มมีความวุบวูบวุบวูบของมันอ่ะ
อ่า
อ่ะเที่ยง
หางมันชัดมากเลยนะไอ้ไอ้เบิกวอลรัสเนี่ย
ใช่ ก็เป็นหนึ่งในคอรัสที่เรียกได้ว่า เอ้ยฟังง่ายดีเดี๋ยวเราไป depth หมุน depth ให้จบ
มันกลายเป็นไอ้เอฟเฟกต์เสียงพูดใน TikTok อะเอ้ย
คือช่วงความวูบมันจะลึกขึ้นแบบ
เออ
ช่วงความวูบมันจะมีความแบบ ว่าไงดีอ่ะมันจะดูวูบดูวูบวาบมากขึ้นยิ่งยิ่งยิ่ง
อืม
depth เยอะนะอ่ะเราลองปรับสุดที่ว่ามันได้สุดขนาดไหน
ลองเพิ่มความติดยาให้มัน
อืม มันแบบวุ้ง ขนาดเดียวกันเป็น sine wave ก็จะมีความแบบ smooth
เออ smooth
depth ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเลือก depth ก่อนเราไม่จำเป็นต้องใช้ depth เยอะขนาดนั้น ต้นๆแล้วกัน เราชอบ rate เยอะ depth depth น้อยหน่อย ก็เพราะ
ใช่
เพราะเป็นสาย
มันแบบครับ
หวานๆชิวๆ lag lag ก็จะเป็นปัญหาเวลาเราเราเล่นเล่นเกมออนไลน์กันนะฮะ
แล้วมาดู lag แล้วใช่ครับเวลามี ping เวลามัน lag เนี่ย
ก็จะแบบกระตุกกันก็จะเห็นตัวแบบศัตรู
ก็จะเออ
warp ไป warp มา
ใช่
monster จู่ๆแบบจู่ๆไม่เห็น
ครับ
monster มาปุ๊บกูนอนกูนอนตายอยู่ใน map แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือความเร็วของอินเทอร์เน็ต
ต้องเรียกว่าความต่อเนื่องของคอรัสที่มันมาแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองปิดดู
อ่า
เหมือนยิ่งเหมือนยิ่งปิดมันยิ่งเร็วก็คือก็เหมือน dry dry ธรรมดาเลยนี่แหละแค่ต่างกันแค่ตรงหางเสียงมันจะแกว่งๆนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเราลองไปที่สิบโมงเลย จะให้ชัดจะให้ชัดกว่านี้
ให้ชัดเลยอ่ะ
เป็นไว
vibrato เลย
ไม่ไม่ไม่
ลองหมุนกลับดู อ๋อ มันก็คือว่า pitch มันจะไปเท่าไหร่
ไม่อันนี้คือมันนวลเองว่าถ้าเหมือนเราเฮ้ยเออเราลองลองเราลองปรับ lag เองเล่นดูอะก็จะเป็นการการแกว่ง
ใช่
pitch เองด้วย
อ๋อ
อืม คือความความความสนุกการเล่นก้อนพวกนี้มันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เฮ้ยลองดูดิ เออ พอเป็น vibrato มันฟังได้ง่ายขึ้น
มันมีมันเหมือนว่าพอพอเสียงมันแกว่งมากขึ้นอ่ะมันก็ยิ่งก็ยิ่งได้ยินความสุดทางของมันมากขึ้นประมาณนั้น
ครับ
เราลองปรับ lag เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันให้มัน
ปรับ lag แล้วติดยา
ใช่ให้มันเร็วๆหน่อย
มันสนุกดีวะ
คือไอ้ความติดยาเนี่ยมันจะให้มันจะได้ feel ความเป็นแบบ seventy ไปปลาย eighty อ่ะที่แบบพวกฮาร์ดแวร์พวกนี้มันยังแบบไม่ได้ปรับละเอียดได้มากอ่ะ
<laughs> เออ
มันจะมีความแบบโอ้แม่งแม่ง eighty ว่ะอะไรเงี้ยเท่นะ
สังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยคอรัสไม่มีเลเวล
อืม
คือมัน default level มาเลย
ว่าเฮ้ยเออกูเอากูเอาเท่านี้แน่นอน
ดังแค่นี้พอแล้ว
ก็อย่างว่ามันคือคือโมคือคือ modulation มันไม่มันไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับความดังอ่ะ
ใช่คือ คือบางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม effect modulation ถึงต้องมีเลเวล ในเมื่อเลเวลคุณไปปรับกันที่ gain ไปปรับหน้าตู้ที่
ที่ตัว
input สัญญาณหรือ output ของสัญญาณได้
แล้วคือทุกอย่างมองแล้วคือทุกอย่างมันลงตัวแล้วไง
เออ
แล้วคุณจะมาปรับเลเวลตรงนี้เพิ่มอีกทำไม
ใช่ แล้วคุณลองสมมุติลองคุณลองคิดดูดิ คุณต่อ modulation แบบ delay phaser บลาบลาบลาแล้วทุกตัวไม่มีเลเวลอะแล้วกูแบบอ่ะแล้วกูต้องทำเลเวลทุกตัวไว้ที่ไหนวะ
กูก็ปรับ กูก็ปรับเลเวลทุกตัวจนมันพิ้นจนจนมันพังเหรอก็ไม่ใช่
ใช่คือ คือเลเวลกับก้อน preamp เนี่ยมัน make sense นะ เพราะว่านั่นคือแบบมันสามารถเรียกความ
อ่าแน่นอน
character ความเป็น
มัน
preamp ออกมาได้ แต่พอเลเวลกับ modulation คืออะไร มึงจะเอา delay ให้ดังแค่ไหน อะไรประมาณนี้
คือในความคิดนั้นน่ะก้อนนี้ก็เลยก็เลยออกแบบออกแบบในนี้มาเป็นรูปแบบของ dry
เออ dry wet
ของ dry wet แทนซึ่งการออกแบบเป็น
ใช่
dry wet ผมมองว่ามันมัน make sense และมันตอบโจทย์มากกว่าว่าเฮ้ยเออคุณจะเอามากขนาดใส่มากกว่าการที่คุณจะใส่ใส่เลเวล
อืม อืม
ซึ่งการใส่เลเวลมันจะทำให้ความให้ความสัมพันธ์กับความดังของก้อนกับแอมป์อื่นๆมันพังไปด้วย
ใช่ ใช่
ก็ต้องมาจูนกันอีกทีซึ่งมันแบบ มัน nonsense อะ
แต่ถ้าโอเคคุณอยากได้แบบกูต้องการคอรัสดังมากตึ้งแต่เข้าใจป่ะคุณเปิดคอรัสดังมากตึ้งสัญญาณทุกอย่างมันก็มาดังหมดไง
คอรัสเสียงแตก ใช่ใช่
เพราะมันเป็นก้อนแบบปลาย signal chain อะปลาย
อืม
signal chain ปุ๊บพอเราปรับเลเวลดังแค่ไหนมันก็โกยมาทั้งหมดถูกไหมเออบางทีก็ไม่เข้าใจว่า
อืมอืม
หรือบางคนก็ใช้ผมก็ไม่รู้แต่ส่วนมากถ้าใช้ก้อนพวก modulation ที่เปิดเลเวลได้ก็ก็ปรับกลางกันหมดอะปรับให้เสียงมันเท่าเดิมอะเออ
อืมใช่ใช่ ใช่ ก็เป็นก้อนที่แบบถ้าให้พูดกันตามตรงเลยก็สรุปไปเลยแล้วกัน เป็นก้อน
อืม
คอรัส ใช้งานง่าย character สุดจัด
จะบอกว่าคา character เสียงของคอรัสนอกจากความหวานมีความ clean ที่มัน clean มาก clean จัดอะ
แล้วมันมา มันมาเต็มทุกเม็ดทุกหน่วย ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีว่า เฮ้ย เออ มีพอใส่ปุ๊บ signal loss อะไรอย่างงี้ไม่ไม่มี
ใช่ คือมันจะมีความ clean แบบตอนที่ปรับ depth ขึ้นมาเราเล่น เรามาฟังปลายสัญญาณ มันจะไม่มีความสากมันจะไม่มีความสากเหมือนพวกแบบคอรัสวินเทจหรือพวกคอรัสเทปอะ
อืมอืม ใช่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 
ที่ว่าพวกนั้นมันจะมีความสากแบบคลืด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 แต่อันนี้มันจะมาแบบ
มันจะมาแบบ smooth มากเลยอ่ะ
เออ smooth แล้วแบบอ่ะเสียงมัน clean ดีเห็นไหม
ก็
ปลายฟังปลายเสียงเขา
ถ้าให้พูดกันอีกอีกมุมหนึ่งแบบมักง่ายเลยก็คือ คือโหมดโหมด sine wave เนี่ย คือ modern
อืม
โหมดอ่า triangle wave เนี่ยวินเทจ
ใช่มันวินเทจในการแกว่งของคอรัสแต่มันไม่ได้วินเทจแบบเนื้อเสียงอะ
ใช่วินเทจในในในแง่ของโทนมันไม่ได้วินเทจ
ใช่ในแง่ของโทนมันไม่ได้วินเทจคือมันก็ยัง clean เหมือนเดิมอะ
ใช่ มันก็ยังคุย
มันก็ยัง clean เหมือนเดิมมันไม่มีความสากไม่มีความ distort ของสัญญาณเลย
ใช่ใช่ แต่เอาไอ้ใหญ่ก็เลยเป็นหนึ่งในก้อนก้อนคอรัสที่เราอยากจะแนะนำกันแล้วเสร็จปุ๊บก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอีกก้อนเนี้ยเป็นก้อนที่แบบว่าเราว่าแม่งขายแม่งขายดีที่สุดออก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 มาแล้วกี่เวอร์ชันก็ไม่รู้
อืม มันขายดีมากเลยของมันเออ เออ
จนแบบจนแบบอนาคตข้างหน้าผมมั่นใจว่ามันโดนมันโดนโดนอัปเดตต่อมันได้มันได้ไปต่ออีกแน่ๆก้อนเนี้ยถ้าเกิดเราอยากมีความรู้สึกว่าเราอยากได้ก้อนคอรัสจริงๆก็คงคงมาที่ก้อนนี้จริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับนอกจากคุณต้องการคอรัสสากวินเทจต้องเป็นเทปอะไรพวกนี้คุณก็ต้องไปหา choice อื่นเพราะตัวนี้มันออกลักษณะแบบ
ใช่ก็ ไปใช้
clean
ตัวนี้เป็นตัวคลีนใช้ง่ายเออ
เล่นง่ายเป็นเด็กดี
ใช่ประมาณนั้น
เชื่องง่าย
ประมาณนั้นเลย
อืม
เป็นอะไรที่แบบเราเรา happy ดิ ที่จะใช้มัน สมมุติว่าเราอยากได้คอรัสสักก้อนหนึ่งติดบอร์ดก็คงเป็นมันอ่ะใช้ง่ายดี
อืม
คร่าวๆแต่วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับใครอยากลองก็ไปลองหาตัวแทนจำหน่ายดู
ครับ
ประมาณนั้นไปลองกับเขาดู
จูเลีย
จูเลีย เงือกสาวที่พร้อมจะกระชากเงินจากกระเป๋าตังค์คุณ
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อน
ครับผม
ฝากช่องกด sub กด Many Thing กดไลค์ Facebook จอย Discord ก็มาเมาท์มอยกับเราได้
อืม
ผีสิงเหลือเกิน ทั้งที่ความจริงเราเองก็คุยกันอยู่ในนั้นทุกวัน <laughs> โอเคก็ฝากไว้ก่อนแค่นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ